ข่าว SSPP เก่าแน่ RCSS ส่งมือปืนเข้าเมืองใต้โฮมแผนยาเฮามีลองสุกยุงเหลือเก่า ซ้อมหนังสือข่าว SSPP Info เต็มออกไว้วันที่สิบห้า สองเดือนปีสองพันยี่สิบสามนั้นมีไว้ว่าในวงป่นมาในเงาจึง RCSS จัดปล่อยมือปืนกลมือฮัดเข้ามาในเมืองใต้เกี่ยวเลยลองในเจ้าเครื่องเงินและเจ้าอ่องเมียโฮมกันตามแผนตายาเกาเมืองใต้ปอดกลางเมืองใต้ปอดห้องเฮามีลงสุกยุงโอนอันส่วนสินสารหรือเก่าไหนข่าวสายลับอันปักตาเป้าด้วยข้อมูลในจุ้ม RCSS ตีแลนลินใต้ไทยรายงานต่างแนเขาว่าหนังนั้นค่ะ ซ้อมหนังข้อมูลภูมิปูนพร SSPP/SSA ไล่กดทัดเจ็ดทำผู้เกี่ยวข้องภายห่างกลางหมักแหล่ผู้เอาข่าวสายลับอันกว่าปักตาเป้าด้วยข้อมูลเงาจึง RCSS ตีเลียนลินใต้ไทยเสไล่หู้ข้อมูลเกี่ยวล่องเงาจึง Loi Tai Leng ปล่อยก้นมือปืนมือฮัดลงมาในเมืองใต้ตามาหางวยยื้อคนเจอกำแถมปาตีหมอสูงจึงใต้แหล่คนในจุ้ม SSPP นั่นก็เป็นเจ้าเครื่องเงินไล่จี้สั่งเฮาจุ้มใจงานวันซึกคนเมืองเปิดห่างกลางหมักซ้อมตาซ้อมตั้งกูนาตีเสื้ออัน RCSS ไล่ถอยปานนั่นเฮาเซอตื้อมนหนังไล่แผ่นยื้อแปดผู้ซอยกัน SSPP ในปีสองพันสิบสี่ สองพันสิบห้าในอยู่ ใช้งานวันจุ่มเหลอก็เหลออ่ำเฮ็ดซ้อมจึงเตเอาเรื่องการอูเมพี่น้องเขาเพราะว่าเฮ็ดเฮาหมักแตกหนึ่งลูกเตปันสู้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เปียป้อหมักแตกเตื้อยาภูมิปูนพรในจุ่ม SSPP เตปันเตื้อสู้เหลือว่าไหนเจ้าเครื่องเงินปันคอสั่งว่าตับเฮาอ่ำอยู่ไลก่อนนางหือตับเขาเตอ่ำไลอยู่ลีลีนั่นเตไลแผนยาแผนเก่าตับเฮาอ่ำเข้าไลก่อเจ้าแห่งก้นเมืองในปืนดีเสียยาเก่าในอยู่ ไผ่เจ้าอ่องเมียเตไลเอาปูนพรงบงี้ตับมันโคลำตุนตีลับลับเฮาก้นเหตุการณ์ไลกว่ามาลอดเพหลีงำเฮามันลับตาปันแลเอาปูนพรอุบโองบงี้โหมือกันตั้งจุมปะโออ่องคำทีนุ่งโคซึกปะโอลาดผ่านนาตีปะโอโทซึกพืชเขาตั้งจอกกูอ่างโตลองโต้ต่างห่างแหนตับโทมาในเมืองใต้ซึ่งนั่นแหละอีกป้าลองออกข่าวป้อมข่าวพังข่าวเซ่ซ้อมจุ้ม SSPP ปืนเนือกลางเฮาออนไลน์ซื้อในข้อปืนเผาแก่เกี่ยวกับปัญหาเนื้อเกกังสองหมู่สองจุ้มนั่นก้นหลงเงาจึงลอยได้เลี้ยงอ่ำสู่ไลฮับผู้ซ้อมกำปาน้ำเป็นเจ้าอ่องเมียเอากังสายก่อเหลียวเสตอบแกมาเกวนางยิ่งหนุ่มน้ำจางก้อนหนึ่งอ่ำเข้าตกจื้อป่องเข่าปันก้นเนอจุ้ม SSPP ว่าเจ้าอ่องเมียเอาเงินจางปะนางยิงเสืออันอยู่เว้งน้ำจังอันเหตุการณ์ไลกูลองนางยิงอันจำเจอมืดคือเจ้าอ่องเมียเหตุออกกันเกี่ยวกับข้อมูลข่าวเงาลองจุ้ม SSPP เสือในว่าหนังไหนอยู่เมื่อเลือนเอปลาเศร้าหกวันนั้นห้องการปืนเผาปาฏิมาสูงจึงใต้ปืนเผาไว้ว่าเตเหตุการณ์กวาดล่างลองห่มลมนาตีป้อเกี่ยวลองเหตุการณ์เมือกเมื่อหางหมากตืดหมากแหล่ลากหลอมไว้ยื้อเสื้อนั่นจึงเตเอาเรื่องกันกว่าสังอ่ำเกี่ยวข้อง อ่ำป้ากองกลางหมากมือจื้นย้ำจึงก้นซึกเก่าเน RCSS ก่อขึ้นมาอยู่เซากินทางไหลไหนมาอยู่ เกี่ยวเลยไล่แผนการผู้อ่อนหู RCSS เขาซ้ำปีนแลกเจอกินก้นเมืองเอาก้นเมืองเฮ็ดเครื่องมือสีเหตุการณ์ตาจุ้มป้อเปลี่ยนปัญหามาซ้ำอีใส่ก้นเมืองเอาลำตาหน้าจอมเซซ้อมต่างหมู่ต่างจุ้มเป็นไล่เฮ็ดไว้จึงไหน ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈတႄႉ ဢၼ်လႆႈႁွင်ႉသွပ်ႇထၢမ်ၽူႈၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလွင်ႈႁၢင်ႈၵၢင်မၢၵ်ႇလႄႈ ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၸိူဝ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းၸုမ်း RCSS မိပ်ႇငႅၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶၢင်ႈလၢတ်ႈၼင်ႇၼႆ။ ၽူႈႁဵတ်းၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီးဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ RCSS လၢတ်ႈဝႃႈ ဢိင်လွင်ႈၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီးသေ လႆႈၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၸုမ်း RCSS မႃးၵူၺ်း ပေႃးဢမ်ႇႁူႉငဝ်းလၢႆး ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီး ပေႃးငဝ်းလၢႆးဢမ်ႇၼိမ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းၵႃႉၵေႃႉလႂ်ဢမ်ႇႁတ်းလူင်းတိုၼ်းလၢင်းႁဵတ်းၵၢၼ် ပေႃးထွမ်ႇတူၺ်းလၢႆးၽႅၼ်ၶဝ် ၼင်ႇၶႃႈလႆႈငိၼ်းမႃးတႄႉ ဢမ်ႇမီးတၢင်းမုင်ႈမွင်းဝႃႈတေၵတ်းယဵၼ် ဢမ်ႇပႆႇလႆႈလူင်းတိုၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႃငိုၼ်းႁႃတွင်းသင်ၵွၼ်ႇဝႃႈၼႆ။ ပၼ်ႁႃတႆးတေႃႇတႆးၼႆႉ တေပႆႇၸၢင်ႈယဵၼ်လႆႈ ယွၼ်ႉသင်ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ၼႂ်းၸုမ်း RCSS ၼႆႉ ဢၼ်မီးၸႂ်ပႅင်းၸင်းၼိူဝ် SSPP သေ ၶဝ်ႈတိုၵ်းၶဝ်ႈတေႃးယူႇၼၼ်ႉ ၵူၺ်းမီးၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈၶိူဝ်းငိုၼ်းၵႅမ်ႁူဝ်ပဝ်ႈ ၽူႈပွင်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၸဝ်ႈဢွင်ႇမျႃႉ ၽူႈၼမ်းသိုၵ်း ၽူႈၵပ်းသၢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းလႄႈသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ၽူႈၵပ်းသၢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းလူင်ငဝ်ႈၸိုင်ႈၵမ်ႈပႃႈၼမ်တႄႉ ဢမ်ႇလႆႈၸႂ်လႆႈႁဵတ်းသၢင်ႈၶဝ်ၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈၵူၼ်းၸိူဝ်းဢမ်ႇႁၼ်လီလႆႈႁဵတ်းသၢင်ႈၶဝ်ၶိုၼ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်သမ်ႉဢမ်ႇႁဵတ်းသၢင်ႈလႆႈ ဢမ်ႇမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းသင် ဢမ်ႇမီးဢေႃးၸႃႇသင်ယဝ်ႉၼႆ ၵူၼ်းႁူႉလွင်ႈၼႂ်းၸုမ်း RCSS ဢၼ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈၼိုင်ႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၵေႃႈဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ၽိုၼ်လိၵ်ႈၵဵဝ်ႇၵပ်း SSPP ဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉသိပ်းႁႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈၼႂ်းၽိုၼ်လိၵ်ႈဢၼ်တီႈ SSPP Info ၶဝ်တႅမ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ်ဝူၼ်ႉႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ပၼ်ၶွမ်ႇမႅၼ်ႉလႆႈၼႂ်းတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။
ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈမိူင်းထႆး ပႃႇတီႇၵၢဝ်ႈၵႆလႄႈၽိူဝ်ႇထႆးၼမ်းၼႃႈဝႆႉ။ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈမိူင်းထႆး ဢၼ်ၸတ်းႁဵတ်းမိူဝ်ႈဝၼ်းတိတ်ႉပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉဝၼ်းၸၼ် ၶၼႅၼ်းသဵင်ပႃႇတီႇၵူၼ်းၼုမ်ႇဢၼ်ပဵၼ်ပႃႇတီႇၵၢဝ်ႈၵႆ လႆႈသဵင်ၼမ်သုတ်းၼမ်းၼႃႈဝႆႉသေ ပႃႇတီႇၽိူဝ်ႇထႆးၼၼ်ႉ လႆႈသဵင်ၼမ်သုတ်းထီႉသွင်ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈဝၼ်းထီႉသိပ်းသီႇ ႁႃႈလိူၼ် ပီသွင်ႁဵင်သၢဝ်းသၢမ်ၼႆႉ ဝၢႆးလင်ၸွမ်ၽွင်းလူင် ပယုတ်ႉၸၢၼ်းဢူဝ်းသႃး ၽူႈၼမ်းတပ်ႉသိုၵ်းထႆး ယိုတ်းဢႃႇၼႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းမႃး လႆႈၶၢဝ်းတၢင်းၵဝ်ႈပီ ၸင်ႇၶိုၼ်းလႆႈၸတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈလႄႈ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈတႃႇၵူၼ်းမိူင်းထႆး ပဵၼ်ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈဢၼ်ပဵၼ်မႆႉထတ်းတွၼ်ႈတႃႇတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇမိူင်းထႆးလႄႈ တွၼ်ႈတႃႇလွင်ႈၶိုပ်ႈၼႃႈလွင်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈဝၢၼ်ႈမိူင်းထႆးၼႆၵေႃႈဝႃႈလႆႈ။ ဢိင်ၼိူဝ်ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉသေ ၼၢင်းသၢဝ်ၽႄထွင်ထၢၼ်း ၶျိၼ်ႇၼဝတ်ႉ လုၵ်ႈယိင်းသၢဝ်ၸွမ်ၽွင်းလူင် ထၵ်ႉသိၼ် ၶျိၼ်ႇၼဝတ်ႉ ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၼႃႈပႃႇတီႇၽိူဝ်ႇထႆးၵေႃႈၸႂ်ႈ ဢၼ်လုၵ်ႉၸုမ်းမၢႆဝႆႉတႃႇယုၵ်ႉတၢင်ႇပဵၼ်ၸွမ်ၸိုင်ႈၵေႃႉမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈၸႂ်ႈ လၢတ်ႈဝႃႈႁႂ်ႈပၵ်းတႃတူၺ်းၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၽွၼ်းၵၢၼ်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဢၼ်တေပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ၼႂ်းဝၼ်းၸၼ်ၼၼ်ႉဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ယၢမ်းလဵဝ်ဢၼ်ပဵၼ်ပႃႇတီႇၵၢဝ်ႈၵႆ ပႃႇတီႇယၢင်ႈၶိုၼ်ႈၼႃႈ ဢၼ်ၽိထႃးလိမ်ႇၸၵရိၼ်းလတ်ႉ ဢွၼ်ႁူဝ်ၶဝ်ႈၶႄႉၶဵင်ႇၼၼ်ႉ လႆႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၼမ်သုတ်း။ ပႃႇတီႇၽိူဝ်ႇထႆးလႆႈၼမ်သုတ်းထီႉသွင်သေတႃႉ ပေႃးထိုင်ၶၢဝ်းၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၽွၼ်းၵၢၼ်ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈဢွၵ်ႇမႃး မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတွတ်ႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ဝႆႉမၼ်ႈမၼ်ႈၼၼ်ႉတႄႉၸိုင် တေၸၢင်ႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈယူႇၼႆ ၽူႈၼမ်းပႃႇတီႇၽိူဝ်ႇထႆးၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆးဝႆႉၼင်ႇၼၼ်။ ဢိင်ၼိူဝ်ပႃႇတီႇသွင်ဢၼ် ဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတင်းၼမ်ထုၵ်ႇၸႂ်လႆႈၶၼႅၼ်းသဵင်ၼမ်ဝႆႉ ဢိင်ၼိူဝ်ပႃႇတီႇရူမ်းထႆးသၢင်ႈၶျၢတ်ႈ ဢၼ်ၽိရၽၼ်းသႃလိတ်ႉ ထဝီၽၵ်ႉ ဢွၼ်ႁူဝ်သေ ၸွမ်ၽွင်းလူင်ၵဝ်ႇ ပယုတ်ႉၸၢၼ်းဢူဝ်းသႃး ၶဝ်ႈပႃးၶႄႉၶဵင်ႇ ပႃႇတီႇၽလၢင်းပရႃႉၶျႃးရတ်ႉ ဢၼ်ၵႅမ်ၸွမ်ၽွင်းလူင်ၵဝ်ႇ ပဝိတ်ႉဝူင်းသုဝၼ်း ဢွၼ်ႁူဝ်ၶဝ်ႈၶႄႉၶဵင်ႇ ပႃႇတီႇၽုမ်းၸႂ်ထႆး ဢၼ်ၵႅမ်ၸွမ်ၽွင်းလူင် ဢၼုထိၼ်း သၼ်ဝီလႃးၵုၼ်း ဢွၼ်ႁူဝ်ၶဝ်ႈၶႄႉၶဵင်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉသမ်ႉလႆႈၶၼႅၼ်းသဵင်ဢေႇဝႆႉသေ ပေႃးတူၺ်းတႄႉ လႅပ်ႈပႃႇတီႇၵူၼ်းၼုမ်ႇသွင်ဢၼ် ဢၼ်လႆႈသဵင်ၼမ်ဝႆႉၼႆႉ တေၸၢင်ႈႁူမ်ႈႁွမ်းၶွတ်ႇၽွတ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈတႄႉယူႇ။ ၽူႈၼမ်းပႃႇတီႇၵၢဝ်ႈၵႆၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။
ปาร์ตี้เพื่อไทยในเป็นจอมพ่องลงเก่าทักษิณชินวัตรกำลังปั่นแห้งไว้ปาร์ตี้ก้าวไกลซ้ำเป็นก้นหนุ่มแสนหุ่นเหม่ออันสันคัดไปวนในไล่ให้สร้างปันเก่าเสเอาไปวุ่นแสนหุ่นเหม่อมาเจอตื้อสัตว์ป๋องเฮ็ดให้ก้นหนุ่มเมืองไทยอ่อนกันถูกเจอไล่เจอจมปันแคบกลางเจอตั้งนำตั้งหลายป้อผลการเลือกตั้งออกมาเยาตูลีงามในเลือนจุนไหลเตมาในสภาเตอและสภาเหนือเตโฮมกันเลือกจอมพ่องหลงจึงไทยต่อถึงวันเมื่อในวันที่สิบห้าเข้าย่ำกลางวันเต็งแต่คะแนนเสียงปาร์ตี้ก้าวไกลไล่ไว้หนึ่งปากหกสิบตีนางเสนำไว้ปัดปืนจึงเมืองปาร์ตี้เพื่อไทยซ้ำไล่ไว้หนึ่งปากสามสิบตีนางไปเสเป็นไว้ที่สองเปิดตาตีไล่จอมพ่องลงซ้ำสภาเตอและสภาเหนือโฮมกันปั่นแคบแม้สามปากสี่สิบหกแคบจังเตจังไล่ปอด้วยเงาไล่ย้ำเหลียวเต้สองปาร์ตี้โฮมกันก้วยยังไปจังเลือกจอมพ่องลงตักไล่โฮมป้าแทงปาร์ตี้ใหญ่แทงอันหนึ่งหือสองอันก่อนสั่งขอดพอดลงปองจึงแลจังจ้างเตเลือกจอมพ่องลงก็เหม่อก็ที่สามสิบไลวาหนังไหนอันเข้าแค่เข่งปางเลือกตั้งปอกำในมีเจ็ดสิบปาร์ตี้นอกนั้นอันไลเสียงนำสุดเสเลียนนาในมีปาร์ตี้ห้าอันอันลัดมาป่าเนือนั่นวาหนังไหนไลหูจอมข้อมูลข่าวผู้เดาเฮาออกเนมีหนังในค่ะเหม่อสูงค่ะ
แทงตั้งหน้าในก็แล้วจอมหนังเงาลายอันมีอันเป็นเนาะอันป้นมายามเหลียวมือหนักถ้าก็เส้นนั้นไหนก็เขาก็มีไว้ขึ้นอีกขึ้นลายเอออันนั้นพูดถึงกันตามันมาก็เออกุนดงในห้องการนุ่มค่ะตีสิทธิ์นี้กองกองขวางขวางเดี๋ยวขยำมาเนี่ยเนาะจอมหนึ่งเงาลายอันแหลกลายอยู่นั่นมันลาลีให้ได้มองมองมางมางให้แหลกลายมันซะเนาะเออมันซ้อมหนังสภาวะอันมีอันเป็นให้แหลกลายเออนั่นใครเอาเออนั่นแหละอำแต่ว่าอันนั้นก็พื้นลีเขาค่ะอันเตรียมออกมาซะไหนก็ลีลับหูลับตาให้ว่าก่อนจ้ะซ้อมหนังปึงเป็นปึงมีอันเป็นอันมีเขาค่ะเตรียมกว่าก่อนนั้นนะมันติดนำอีนึงทางว่ามือไหนมันเยี่ยวลายพอเมกุนมือเขาค่ะเนาะปักเป้าว่าเขาค่ะในยากันหนึ่งปอกไหนก็ให้โป้หูไว้เจ๊จอดเนาะพอดีงามนั้นเขียนดอกไว้แต่ยาวๆใครจุกโซนไปอินค่ะเนาะเอออันเขาเขาใครจุกโซนมีตั้งไหนคะก่อนนั้นในเมื่อไกลอันเขาว่าใครตุกย้อนเออดีปอมีกุนเมืองเขาค่ะอันว่าเขาใครละต่างนี้ปอมีกุนเมืองเขาค่ะอันว่านั้นเออปอได้มาเลยเงาลายเขาค่ะกาเอาลองกันเห็นมาข้าวรางสาวปีเออในสาวปีก็ไปมาแล้ว。